โยมเข้ามาได้เลยจะนั่งได้เลยนี่ที่ถั่วน้ำ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้งนี้เพื่อประโยชน์ เพื่อความ
โคตรงามเลย โอ้โหยิ่งเปิดมา กี่ล้านเนี่ยเอง
ทุกคนก็ถามว่าไปเอาตาพปรมาได้ยังไง
อืม
ก็อดีตเจ้าอาวาสเขาเป็น พระ
ที่จันทบุรีนะเขาทำเป็นสวย กำลังเอาคานมาให้ถ่ายแชทออกมาทุกมันสวยมากเลย ที่อาจารย์ มันสวยมากเลย
ตอนนี้เศรษฐีใหม่ใกล้จะเกิดแล้วโยมตอนนี้ยังเหลืออยู่นะ นะครับ เข้ามาได้เลยนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวจะได้กล่าวคำนำถวายให้นะครับเดี๋ยวให้ทอง100 บาท จะถวายสังฆทานในช่วงนี้เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้กล่าวคำนำ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดอนันต์อานันโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไทรใหญ่ ก็ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้มาเยี่ยมเยียน กราบไหว้บูชาพระ ที่วัดไทรใหญ่ซึ่งมีพระประธาน เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงพ่อทองคำ ซึ่ง สร้างมาแต่สมัยอู่ทอง แล้วก็ มาอยู่ที่วัดไทรใหญ่นี้เป็นระยะเวลานานแล้ว ซึ่งวัดไทรใหญ่ก็สร้างมาตั้งแต่เมื่อ 156 ปี ก็คือเมื่อปีพ.ศ. 2410 สมัยรัชกาลที่ 4 นะสร้างวัดไทรใหญ่ขึ้นมา ปัจจุบันนี้วัดไทรใหญ่ก็เจริญรุ่งเรืองเติบโต และที่สำคัญก็คือเป็นที่ช่วยเหลือให้ประชาชนในละแวกวัดไทรใหญ่มีสัมมาอาชีพที่ดีงามก็คือมีตลาดนัด และตลาดน้ำในการนำ พืชพันธุ์ที่ญาติโยม ในละแวกใกล้เคียงปลูกกันนำมาเพื่อจำหน่ายจ่ายแจกมีรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตบริเวณวัดไทรใหญ่ของเรา ได้มีสัมมาอาชีพกันส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการเชิญชวน ให้ญาติโยมได้มาทำบุญที่วัดถวายสังฆทานกราบไหว้บูชาพระ ขอพร กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดไทรใหญ่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ประชาชน มาเข้ามาในวัดไทรใหญ่เป็นจำนวนมากในช่วงของวันหยุดเทศกาลวันเสาร์วันอาทิตย์นั้นอาตมาภาพในฐานะ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกหลายเข้ามาช่วยกัน เที่ยวที่วัดไทรใหญ่ได้ท่องเที่ยวตลาดน้ำอีกส่วนหนึ่งก็ได้ ทำบุญทำทานและได้กราบไหว้พระ ประธานก็คือหลวงพ่อทองคำซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ของวัดไทรใหญ่ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอไทรน้อยและจังหวัดนนทบุรีมาเป็นระยะเวลาที่นานมาก ก็จะให้พวกเราได้มีความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงาน มีปัญหาขัดข้องประการใดก็ขอ ความช่วยเหลือจากหลวงพ่อหลายๆคนหลายๆท่านก็จะประสบความสำเร็จในการที่หลวงพ่อช่วยเหลือก็จะมา แก้บนกันเป็นจำนวนมากที่วัดไทรใหญ่แห่งนี้ก็ขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลาย มาท่องเที่ยววัดไทรใหญ่ด้วยกัน
ทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ จบนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถ้าถูกป้ายแล้วก็ย้อนกลับมาแล้วก็ไหลย้อนกลับ
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ
ไม่เดินมาซื้ออะไร ก็เดินมาก็นั่งถึงชั่วโมงนึง
ชั่วโมงแป๊บเดียว
สาวๆจ๋าใส่อย่างเดียวจ้า
ดูไหม
ไม่ได้รับ เขาก็มากราบอยู่
พร้อมเลยครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้สุกแล้วเหรอ อ๋อ สุก
นะโมตัสสะภะคะวะโตภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขา